ต่อไปจะเป็นการบันทึกข้อกำหนดของระบบเงินเดือนของบริษัทดีและเก่งนะคะ โดยเราจะเข้าไปที่ข้อกำหนดระบบค่ะ เข้าไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมากดโอเคค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินเราก็จะใส่ชื่อของนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินเดือนค่ะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินเดือนก็คือบัญชีการเงินนะคะ
อันอันนี้เราต้องใส่จำนวนเงินไหมอะพี่วะมันมันจะมีจำนวนเงินอะ เนี่ยมันจะมีจำนวนเงินตรงเนี้ยเราต้องใส่ปะ
รหัสที่บริษัทนำส่งธนาคารนะคะ
ค่ะเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะให้เรา
คือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 ขอโทษค่ะ
รหัสต่อไปนะคะ
ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า นะคะ เลขที่บัญชีธนาคารที่ใช้จ่ายเงินเดือนก็คือ สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์ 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 ขีด หนึ่ง นะคะ รหัสบริษัทนำส่งกองทุนไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เลขประกันสังคมนะคะ คือ หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ค่ะ ลำดับที่สาขา คือ ศูนย์ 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 นะคะ รหัสสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบคือ ศูนย์ เก้า ค่ะ คือสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ เก้า ค่ะ ลำดับขอโทษค่ะ ลำดับสาขาของสำนักงานประกันสังคมคือ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ชื่อผู้ลงนาม นำส่งประกันสังคมนะคะ คือนางสาวงามจริงดีพร้อม ซึ่งเราเคย พิมพ์ไว้แล้วที่ผู้จ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปคลุมที่ชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อม แล้วก็ใช้ คอนโทรล ซี นะคะ แล้วก็นำมาวางที่ชื่อผู้นำลงนามนำส่งประกันสังคม แล้วก็ คอนโทรล วี เพื่อวางค่ะ แต่แล้วตำแหน่งเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ คือมาคลุมที่ บัญชีการเงิน แล้วก็ใช้ คอนโทรล ซี แล้วก็ วางที่ตำแหน่ง แล้วก็ คอนโทรล วี ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ